ไพ่มันยังเปลี่ยนได้อยู่
สวัสดีครับ ผมนาย Wasutha Wacahiyung ครับ เลขรหัสนักศึกษาหนึ่งหกห้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ
ขอจบ
วันนี้จะมาเอ่ออธิบายการทำงานของ พี แอล ซี เครื่องชงชาครับเอ่อเมื่อ เอ็กซ์ ศูนย์ การการตรวจสอบแก้วชา on อยู่
อีเรื่องเลย
แล้วเรากดปุ่มเติมชา การเติมชา วาย สี่ จะทำงาน น้ำร้อนจะไหลลงในแก้ว น้ำร้อนจะไหลเมื่อเมื่อเรากดปุ่มเท่านั้น เมื่อเราเอามือออกน้ำร้อนจะหยุดไหล
เฮ้ย
<coughs> และถ้า เอ็กซ์ ศูนย์ เป็น off หรือตรวจสอบไม่พบแก้วชา เราถึงจะกดปุ่มชา
ต้องเปิดป่ะแก๊สอะ
X เอ็กซ์ หนึ่ง น้ำร้อนก็จะไม่ไหล เมื่อน้ำในถังลดลง ตัวแจ้งระดับน้ำ แอล เอส เอ็กซ์ สาม จะ on
วาง
Output ตัวหน้าตัวเติม Output ตัวเติมน้ำ วาย สาม จะทำงานเมื่อ Output เติมตัวน้ำ เมื่อ Output ตัวเติมน้ำ เอ่อ วาย สาม ทำการจะทำการเติมน้ำจนตัวแจ้งระดับน้ำ
แตก
เอ่อ แอล เอส เอ็กซ์ สี่
โดน
on ตัวตัวเติมน้ำ วาย สาม จะหยุดทำงาน เมื่อตัวเติมน้ำทำงาน ห้า ครั้ง ไฟไฟแจ้งการเปลี่ยนใบชาจะทำงาน
ลองมา
เมื่อกดปุ่มตรวจสอบ ไฟแจ้งการเปลี่ยนใบจะดับ ขอบคุณครับ